รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Next Station สถานีต่อไปที่ไหนดี อยู่ด้วยกันตรงนี้กับผมพชระแย้มสิริเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับรถไฟสายแห่งการท่องเที่ยวขบวนพิเศษครับที่จะพาคุณผู้ชมนั้น มาเที่ยวที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับมาเที่ยวชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับรวมไปถึงสะพานรถไฟลอยน้ำครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงนั้นก็คือ สถานีรถไฟโคกสลุงครับตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งที่สถานีนี้เป็นจุดพักขบวนรถครับ สถานีนี้จะมีความพิเศษยังไงครับ วันนี้รายการ The Next Station จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อม ๆ กันครับ
เมื่อคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาร่วมขบวนรถไฟขบวนพิเศษสายแห่งการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ความพิเศษในรถไฟขบวนนี้จะพาคุณผู้ชม แวะชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 จากนั้นจะเดินทางไปยังจุดสะพานรถไฟลอยน้ำหยุดขบวนรถ เพื่อให้นักท่องเที่ยว ลงไปถ่ายรูปชมทิวทัศน์ที่สวยงามครับ หลังจากนั้นจะพาคุณผู้ชมมายังจุดพักขบวนรถณสถานีรถไฟโคกสลุงสำหรับสถานีแห่งนี้นะครับ จะมีตลาดนัดเล็กๆ ที่มีชาวบ้านบ้านโคกสลุงนำของฝากของขวัญ อาหารพื้นบ้าน และสินค้าโอท็อปประจำตำบลมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ได้ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านอย่างจุใจเลยทีเดียวครับ ซึ่งรถไฟขบวนสายแห่งการท่องเที่ยวนี้นะครับ จะเปิดให้บริการทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ไปจนถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมพาครอบครัวและคนที่คุณรักนะครับร่วมเดินทางมากับรถไฟขบวนพิเศษสายแห่งการท่องเที่ยวนี้นะครับมาเที่ยวที่อำเภอพัฒนานิคม โดยเฉพาะจุดพักขบวนรถครับณสถานีรถไฟโคกสลุงครับชาวบ้านบ้านโคกสลุงยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความอบอุ่นอย่างแน่นอนครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ The Next Station สถานีต่อไปที่ไหนดีได้ทางช่องทาง Facebook ทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุง รวมไปถึงช่อง KSL TV ครับทาง YouTube Channel ครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ พบกันใหม่ได้ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ